โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม MarkGamer Channel นะครับวันนี้ก็จะมาสอนนะครับผมเป็นสาระสาระคลิปแรกเลยมั้งเนาะ <laughs> ของช่องนะครับโอเคก็มา สอนเอ่อสร้างลิ้งค์ดาวน์โหลดนะครับผมจาก Mediafire นะครับผมสร้างทางเน็ตนะครับผมโอเคครับเราไปดูวิธีกันเลยครับผม อย่างแรกเราก็เข้า Google มาก่อนนะครับผมจากนั้นให้เราพิมพ์คำว่า Mediafire นะครับผมแล้วก็ Enter แนะนำให้พิมพ์เองนะครับ แนะนำให้พิมพ์เองนะโอเคแล้วก็กดลิงก์แรกใครเพิ่งเข้ามาเข้า
ถ้า
Mediafire ครั้งแรกมันจะเป็นปุ่มสีเขียวใหญ่ๆด้านหน้านะครับอ่ะลองนึกภาพดูเนาะมัน อืมนะครับผมถ้าเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีให้กด Sign up กับ Login นะครับ ถ้าใครยังไม่มีบัญชีก็กดก็ต้องกด Sign up ไปก่อนนะครับผม เออใน Sign up ก็จะมีเป็นเอ่ออะไรบ้างอะเดี๋ยวลองเข้าไปดูสิโอเคก็จะมีแบบ Basic ฟรีนะครับฟรีก็ Get Start ไปนะครับผม พอ Get Start เสร็จปุ๊บมันก็มีให้พิมพ์ชื่อชื่อจริงนามสกุลนะอีเมล แล้วก็ password นะครับผมแล้วก็ให้ติ๊กฉันยอมรับนะครับผมอะไรประมาณนี้นะแล้วก็กด Create Account นะครับผม มันก็น่าจะ ส่งยืนยันอีเมลนะครับผมไป ยืนยันบัญชีไปที่อีเมลนะครับผมก็ใส่ให้ถูกแล้วกันเนาะอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วลืมนะ โอเค แต่ถ้าใครมีบัญชีแล้วก็กดล็อกอินนะครับ กดล็อกอินเลยเนาะ โอเค มาครับ อันนี้ผมเข้าเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยว เราไปกดไปที่ My File นะครับ อ่า เรามาดู My File ของเรากันดีกว่าเนาะ My File ของเราก็จะประมาณนี้นะครับผม หน้า หน้าหลักของเรานะ โอเค อันนี้ผมลบโฟลเดอร์หมดแล้วไง อ่า ลบทิ้งหมดหมดละ โอเคเนาะ สร้างลิ้งค์ดาวน์โหลดทำยังไงนะครับ ก็คือให้เรากดที่อัปโหลดนะครับผม From Computer นะครับ แล้วก็รอสักแป๊บ มันจะมีจอ อย่างนี้ขึ้นมานะ แล้วก็มีปุ่ม add file กับ add folder นะครับ add file ก็จะเป็น add พวกอะไรอะถ้าเป็น Minecraft พวกใส่ resource pack อะไรพวกนี้ พวก mod อ่า เป็นพวกอะไรอะไฟล์แบบ zip WinRAR อะไรพวกนี้เนาะ ส่วน add folder ก็จะเป็นโฟลเดอร์ต่างหากนะครับ โอเค เรามาดู add file กันก่อนนะครับผม add file ก็กดมาปุ๊บมัน วิธีเวลาหาก็จะเป็นแบบนี้เนาะที่สมมติว่าเดี๋ยวจะเป็น resource pack แล้วกันเนาะ ไม่มีอะไรอย่างอื่นละ โอเค เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์นะครับ กดไหมครับ resource pack สมมติว่าผมจะเป็นแบบอะไรดีอะเอา อะไรดีเอ่ย Acne Studio แล้วกันนะ สมมติเป็น Acne Studio นะครับผม แล้วก็กด Open นะครับ กด Open เสร็จปุ๊บ แล้วก็ Begin Upload เริ่มอัปโหลดได้นะครับ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ Copy Link นะครับ Copy Link มันจะได้ลิงก์เล็กๆมานะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปกด โอเค แล้วกด done ไป กด done ไปแล้วก็กด refresh refresh ทีนึงนะฮะ เอฟ ห้า ทีนึง เอฟ ห้า ไปทีนึงนะครับ อ่า นี่ไงมันก็จะขึ้นแล้วนะครับ ให้เรา refresh ทีนึงนะ ถ้ายังไม่ขึ้น แล้วก็กด เอ่อ เวลาเราจะดูลิงก์เนาะ ถ้า copy link เนี่ย ผมขอไม่แนะนำนะ copy link ถ้าเราไปวางไปเพจนะครับ ไปเพจแล้วมันจะได้ลิงก์แบบยังไง ลิงก์เล็กๆอ่ะ เออ ใช่ไหมเอากดไม่ได้วะ เดี๋ยวผมขอ copy link แป๊บ กดใหม่ก่อน โอเคครับ อ้าว มันก๊อปไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับผม เราจะดูลิงก์เราก็กดตรงไอตัวไฟล์เนี่ย อ่ะ ให้เราดูตรงช่องช่องใส่ ยู อาร์ แอล อ่ะ เออ นี่แหละคือลิงก์นะครับผม แล้วก็ก๊อปก๊อปซะนะครับผม โอเค อันนี้ผมไม่ไม่ไม่ปล่อยโหลดอะไรทั้งสิ้นนะ นี่ผมแค่ทำยกตัวอย่างให้เฉยๆนะ โอเค ก็แค่นี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม กดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดการแจ้งเตือนนะครับผม เพื่อที่จะได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับผม อ่า นะครับผม โอเค ก็แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย